หนึ่งเหตุผลที่คุณควรหยุดพูดเรื่องลบค่ะ ทุกการลงมือทำของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ มันจะบันทึกทุกๆความสำเร็จ บันทึกทุกๆความผิดหวัง ทุกเสียงหัวเราะ ทุกเสียงร้องไห้ ดังนั้นค่ะ ข้อมูลอะไรที่คุณรู้สึกเจ็บปวด ล้มเหลว หยุดพูดมันซ้ำๆซะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่าซ้ำพูดซ้ำคุณกำลังสั่งตัวเองให้พลาดซ้ำทำซ้ำล้มซ้ำค่ะ เพราะจิตของคุณค่ะ มันคุมให้คุณยืนในจุดที่คุณผิดพลาด หยุดพูดซ้ำไม่ต้องเล่า ไม่ต้องวนอยู่ในอ่าง ไม่ต้องพาตัวเองกลับไปยืนในจุดที่คุณผิดพลาด คุณที่ได้ยินเสียงตัวเองซ้ำๆเหมือนคำสั่ง เพราะจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ มันฟัง มันไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณเล่า คุณกำลังระบายความทุกข์ของคุณออกไป แต่จิตใต้สำนึกของคุณ มันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดเรื่องเดิม เท่ากับคุณกำลังไปกวนน้ำที่มันตกตะกอนให้มันผุดขึ้นมาขุดอีกครั้งหนึ่ง โอกาสที่จิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งมันเป็นคำสั่งที่ซิงก์กับสมอง แล้วหาเรื่องทำสิ่งต่างๆ ผิดพลาดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นปิดปากไม่ต้องพูดเลยค่ะ อะไรก็ตามที่มันพลาด ปล่อยให้มันเป็นแค่บทเรียน ปล่อยให้มันเป็นแค่หนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราเคยทำพลาด เราเคยเดินแบบนี้แล้วล้ม เราเคยทำแบบนี้แล้วเราสูญเสีย เราอย่าทำมันแค่นั้นเองค่ะ ในทุกๆความผิดพลาดมันจะเป็นบทเรียน ถ้าเราเอามันมาศึกษาเรียนรู้แล้วต่อยอด พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ตั้งใจและบอกกับตัวเองเลยค่ะว่า เราสามารถประสบความสำเร็จ เราสามารถที่จะรวยได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ